ที่พวกเราเดือดร้อนกันมาวันนี้มีคำสั่งให้ยกเลิกผู้ค้าแผงลอยบนสะพานตั้งแต่สะพาน1ถึงสะพาน6ปัญหาด้านปัญหาการจราจร สะพาน1รถกระบะรถยนต์สามารถเข้าได้ แต่เข้าไปส่งของข้างในเท่านั้นไม่ใช่ถนนทะลุนะครับ ส่วนสะพาน2ถึงสะพาน3สะพาน4รถใหญ่ไม่สามารถเข้าได้นะครับก็เป็นรถเครื่องรถอะไรธรรมดานะครับ เข้าใจ นโยบายของ ผู้หลักผู้ใหญ่นะฝ่ายนโยบายท่านแจ้งมาว่า บนสะพานไม่สามารถขายได้นะครับ เคสของผมคือเป็นสะพานข้ามคลองไม่ใช่สะพานลอยนะครับเข้าใจว่าพวกผมไม่น่าจะอยู่ในเคสตรงสะพานลอยครับพวกผมที่ขายอยู่คือเป็นสะพานข้ามคลองซึ่งสะพานใหญ่มาก นะครับ พวกเราก็ขายกันมานาน ทีนี้พวกเราผู้ค้าประมาณ100คนจริงครับแต่ผู้ที่เดือดร้อนกับพวกเรายกตัวอย่างขออนุญาตยกตัวอย่างตัวผมเองนะครับ ผมเป็นผู้ค้าหนึ่งแผงจริงแต่ว่ามีช่างที่เย็บส่งสินค้าพวกผมนี่อยู่ประมาณ9 ลาย 10 ลายนะครับที่เย็บผ้าส่งผมนะครับ ทีนี้ครอบครัวก็หลายสิบครอบครัวนะครับ ถ้าสมมติว่าผมเดือดร้อนหนึ่งเจ้านะครับคนที่เดือดร้อนตามหลังก็เข้าใจว่าหลายสิบคนนะครับ
ก็ทางสำนักงานเขตนะคะมาประกาศให้เลิกขายเลยโดยอ้างว่าเป็นนโยบายทางฝ่ายการเมืองก็คือทางกทมนะคะเป็นนโยบายของกทม เราก็ไม่ทราบสาเหตุแน่ชัดเพราะว่าที่ผ่านมาไม่ว่าจะยกเลิกที่ไหนก็น่าจะมีการเรียกประชุมชี้แจงว่าเกิดเหตุอะไรขึ้นใช่ไหมคะท่านและอีกอย่างหนึ่งตอนที่ว่าได้ขายตรงนี้มานะคะ30 กว่าปีเนี่ยตั้งแต่รุ่นเดิมเลยสะพาน1 ถึง 4เนี่ยอยู่กับเขตป้อมปราบศัตรูพ่ายนะคะ ป้อมปราบเคยออกบัตรผู้ค้าให้ด้วยนะคะอยู่ในบัญชีรายชื่อของผู้ที่ได้รับการผ่อนผันของ สำนักงานเขตป้อมปราบ ศัตรูพ่ายทั้ง6สะพานนั่นแหละค่ะแต่ทราบว่าเมื่อประมาณ2 ปีกว่าๆนี้เองนะคะที่มีการจับแยกก็คือว่าบนฟุตบาทนะคะเป็นฝั่งป้อมปราบศัตรูพ่ายส่วนบนสะพาน1 ถึง 4กลายเป็นของปทุมวันไปแล้วก็5 ถึง 6กลายเป็นดุสิตเป็นผู้มาดูแลซึ่งผู้ที่มายกเลิก6สะพานก็มีปทุมวันกับเขตดุสิตนะคะ อันนี้ก็ยังไงก็แล้วแต่นะคะก็ ในเมื่อทางเขตอ้างว่าเป็นนโยบายของฝ่ายการเมืองเราก็ขอฝากท่านผู้ใหญ่นะคะให้ช่วยหน่อยให้ช่วยดูแลเราหน่อย จะมีการยกเลิกหรือว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงพัฒนาบ้านเมืองเราทราบดีว่าต่อไปบ้านเมืองต้องมีการพัฒนานะคะถ้าพูดไปแล้วการจับจองพื้นที่บนฟุตบาทบนตรงไหนก็แล้วแต่ถ้าคุณบอกว่าผิด ก็คือผิดแต่ทีนี้เราได้เคยได้รับอนุญาตจนได้ทำการค้าเป็นอาชีพของครอบครัวเรามาแล้วถ้าจะยกเลิก ให้ท่านเนี่ย หาที่รองรับหรือว่าในเวลานี้ในเมื่อไม่มีหนทางที่จะผลักดันให้เราไปตรงไหนเนี่ยท่านจะให้มายกเลิกโดยที่ว่าไม่ให้มีอาชีพเลยเนี่ยทำให้เราเดือดร้อนท่านก็น่าจะมีการผ่อนผันให้เราได้ขายกันไปก่อนระหว่างเจรจาระหว่างที่ว่าตกลงไม่ว่าจะเรื่องข่าวคราวต่างๆนะคะที่ได้ยินมาว่ามีผู้ใหญ่บางท่านไม่พอใจในเรื่องที่ว่ามีกระแสปล่อยออกมาว่าผู้ค้าเนี่ย ที่โดนยกเลิกกลุ่มนี้นะคะที่ได้กลับมาได้ทำการค้าใหม่เนี่ยได้มีการวิ่งเต้นมีการเสียเงินเสียทองนะคะซึ่งตรงนี้เราผู้ค้าตลาดโบเบ้ขอยืนยันเลยนะคะว่าเราไม่มีการจ่ายเงินให้แก่ใครๆทั้งนั้นนะคะไม่มีใครมีการเรียกเก็บผลประโยชน์จากพวกเราเลยเราเดือดร้อนปุ๊บก็พามาหาท่านคุณชัชวาลคงอุดมนะคะให้ท่านช่วยเหมือนกับตอนที่ว่าสมัยป้อมปราบไล่ผู้ค้าทั้ง 97 นะคะตรงบนฟุตบาทตรงนั้นปัจจุบันนี้ท่านวิชัยสังประภัยก็ลงมาเพื่อจัดระเบียบซึ่งผู้ค้าก็ดีใจเราก็คือตลาดโบเบ้มันก็เชื่อมด้วยกันนะคะของเราบนสะพานเชื่อมลงไปก็
ติดกัน
เป็นป้อมปราบคือโบเบ้ด้วยกันทั้งนั้นนะคะแล้วจู่ๆข้างล่างนี่กำลังจัดระเบียบได้ทำมาหากินแต่จู่ๆข้างบนเนี่ย
กัน มาเยอะ
โดนกรณีลักษณะว่าเป็นการมีการวิ่งเต้นประกาศยกเลิกแล้ววิ่งเต้นเสียเงินเสียทองจนกระทั่งได้กลับมาขายตรงนี้ คือมาขอความเป็นธรรมจริงๆถ้าท่านสงสัยในประเด็นตรงนั้นท่านก็ลองมาสืบข้อมูลดูก่อนว่าจริงไหมมีการจ่ายกันจริงไหมแต่ไม่ใช่ว่ามายกเลิกเราเลยอย่างนี้เราเดือดร้อนจริงๆนะคะท่าน
ครับครับ
ค่ะ
เล่นสะพานมันตันไปไหนไม่ได้
แล้ว ของพวกเรานี่มีการส่งออกไหม
มี
นะฮะ
มีค่ะมีค่ะแต่
ครับ ที่ขายบนสะพานนี่มีส่งออกด้วย
มีค่ะมี
ครับ
เพราะว่ามีต่างชาติมาสั่งเพียงแต่ว่าปีนี้นะคะเศรษฐกิจไม่ดีทุกคนก็ทราบเกี่ยวกับธุรกิจการค้า
ต่างชาติมาซื้อ
SME เนี่ยมีผลกระทบมากมายเลยนะคะพวกเราเนี่ยทำการค้าปีนี้ยอมรับเลยว่าแต่ละรายนี่ขาดทุนนะคะมีบางรายเท่านั้นที่ไปได้ดีนะคะบางรายส่งออกเนี่ยแม้กระทั่งเรื่องเงินบาทแข็งตัวที่ผ่านมานะคะ
ครับครับ
เราก็ได้รับผลกระทบเต็มที่เลยอย่างเช่นที่ร้านนะคะเคยเจอถึงขั้นว่าทางมาเลลูกค้าประจำด้วยซ้ำนะคะ
ครับครับ
มาสั่งของปุ๊บ นัดส่งกันภายใน15 วันใช่ไหมเผอิญเงินบาทเกิดแข็งตัวพอเราติดต่อไปคาโก้บอกมาว่าลูกค้ายังไม่ได้โอนเงินเข้ามา
อืมอืม
ก็ปฏิเสธกลายเป็นว่าออเดอร์ชุดนั้นเนี่ยทางร้านต้องรับมาเต็มๆมาขายหน้าร้าน นี่แหละค่ะผลกระทบทางด้านเศรษฐกิจที่เราเจอมาที่ผ่านมานะคะอยากจะกราบเรียนท่านผู้ใหญ่เลยว่าแม้ทุกวันนี้ทุกคนมีอาชีพได้ทำมาหากินกันนะคะแม่ค้าหาบเร่แผงลอยอย่างพวกเราถึงแม้จะได้ชื่อว่าเป็นการขายส่ง ก็ไม่ใช่ว่าร่ำรวยกันทุกคนนะคะท่าน เจอปัญหาด้านเศรษฐกิจกันหมดทุกคนนะคะตั้งแต่นโยบายที่ผ่านมา ค่าครองชีพต่างๆมันเปลี่ยนแปลงไปหมดนะคะไม่ว่าต้นทุนการผลิตตั้งแต่ค่าแรงขึ้นมา300บาทเราได้รับผลกระทบกันเต็มๆเลยนะคะท่าน
ห้าปี 5ปีที่ผ่านมา
แล้วก็คือจ่ายค่าแรงแพง แต่เราจะมาขึ้นตรงหน้าร้านเนี่ยแทบจะไม่ได้เลยนะคะถ้าเราไปขายแพงทุกวันนี้เนี่ยไม่มีใครมาซื้อเลยนะคะเราจำเป็นต้องแบบกัดฟันขายบางรายก็ขาดทุนก็มีและอีกอย่างหนึ่งก็คือสินค้าจีนนะคะทะลักเข้ามาเยอะเหลือเกินนะคะทะลักเข้ามาตีตลาด
อ่า
การค้าของคนไทยจริงๆสินค้าของคนไทยจริงๆเพราะฉะนั้นนะคะ กราบเรียนนะคะขอให้ทุกท่านหันมาช่วยแก้ไขดีกว่าอย่าเห็นว่าเราเป็นแค่กลุ่มเล็กๆน้อยๆนะคะผลกระทบตรงนี้ กระทบไปถึงรากหญ้าทุกๆคนที่เป็นลูกจ้างของเราที่ว่าเราไปจ้างเขาเย็บผ้าตัดผ้านะคะ
ครับครับ อืม
กราบเรียนท่านผู้ใหญ่ด้วยนะคะ
ผมขอถามนิดนึงไปกระทบกับ SME นะ
ค่ะ
ยังไง
หมายถึงคำว่า SME เนี่ยที่เราทราบมาคือความหมายก็ธุรกิจ ขนาดย่อม
นั่นแล้วไปกระทบเขายังไง
นะคะ กระทบแน่นอนค่ะค่าแรง300บาทขึ้นมา
อืม
จากที่เราจ่ายเย็บงานโหลเนี่ย200 ต้นๆ
ครับครับ
ต้องปรับเป็น300เพราะว่าคน คือพอนโยบายออกมาปุ๊บพนักงานทุกคนละค่ะเรียกร้องการยกนโยบายค่าแรงขั้นต่ำอยู่แล้วค่ะท่านแล้วก่อนหน้านี้เราเคยส่งสินค้าเราอะค่ะบางรายก็ส่งทางรถไฟไปให้ต่างจังหวัดเนี่ยเย็บ เมื่อเสร็จปุ๊บเขาก็จะส่งขึ้นรถไฟมาให้เราเราก็ต้องจ่ายค่าแรงไปโอนกันไปอย่างนี้ทำแบบนี้มาตลอดแต่ไหนแต่ไรเพราะว่าในกรุงเทพเนี่ยค่าแรงจะถูกจะสูงกว่าต่างจังหวัดแต่ปัจจุบันนี้นะคะเมื่อมีการประกาศ
อืมอืมอืม อ่า ได้ 300เท่ากัน
ค่ะ
อ๋อ
ต่างจังหวัดตอนนี้ตกงานนะคะ
กระทบ อ่า
เพราะว่าเราไหนจะจ่ายค่ารถส่งผ้าไปให้คนเย็บจ่ายค่ารถกลับมาอย่างนี้เราสู้เราหาเอาละแวกนี้มันกลายเป็นแบบนี้กระทบเยอะนะคะแล้วก็ค่าใช้จ่ายทุกวันนี้นะคะ
ครับครับครับ
แต่ละครัวเรือนเนี่ยสินค้าต่างๆขึ้นอยากจะเรียนให้ทุกท่านท่านบริหารทราบเลยนะคะว่า แกงถุงที่มันอร่อยอร่อยทุกวันนี้นะคะไม่มีแล้วค่ะถุงละ30-40ปัจจุบันนี้ 60-70แล้วค่ะ
อืม
ให้ทราบเถอะค่ะทุกวันนี้ความเป็นอยู่ของเราแบบนี้จริงๆนะคะ
อืม
คือรายได้น้อยรายได้แทบจะไม่พอใช้จ่ายในครอบครัวเลย นะคะ
ครับครับ
ได้ทำมาหากินก็ยังไม่พอเลี้ยงปากเลี้ยงท้องแต่ถ้าเป็นแบบนี้ให้หยุดไปเลยอ่ะค่าเราตายทั้งเป็นจริงๆนะคะ ค่ะ
คือว่าที่เรามีปัญหาคือ เราเคย ยังไงอ่ะเรามีรายได้แล้วเรามีการส่งออกส่งอะไรด้วยตอนนี้ก็ต้องหยุดไปเลยถูกไหมครับ
ค่ะ
หยุดเลยแล้วพอทางกทมให้มาให้เราหยุดเลยโดยที่ไม่จัดที่ขายให้เรา
ค่ะ
เราก็อยากจะขอความเห็นใจ
ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
ใช่
งั้น ผมจะลอง โทรศัพท์ไปคุยกับท่านที่ปรึกษาผู้ว่านะครับว่า
30 30
พอจะผ่อนผันได้ไหมเนี่ยผมก็
ค่ะ
ก็ คิดจะช่วยเต็มที่นะแต่ผมไม่ได้มีอำนาจอะไรนอกจากขอร้องเขานะครับ ก็จะลองดูต้องใจเย็นนิดนึงนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็กลับมาแล้วเดี๋ยวเขาจะให้หัวหน้าฝ่ายติดต่อ เราก็จัดตัวแทน4-5 คนอย่างที่พูดเมื่อกี้เนี่ยมันก็ ตัวตาเขาพูดเองว่ามันไม่ได้ มันเป็นทางตัน
ทางตันไม่ได้
ไม่ใช้สัญจรอะไรกันนะ อย่าไปใช้อารมณ์
มันเก็บกดก็